สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดตอนนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นบาบาโลพาร์ทค่ะยาลดน้ำหนักสำหรับสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยากจะลดน้ำหนักได้อะค่ะอยากจะแนะนำตัวนี้ให้ไปทานค่ะเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบว่ายาลดน้ำหนักชั้นดีของเกาหลีเลย แล้วก็มันจะมีแบบว่าสารสกัดส้มแขกแล้วก็ผลไม้เมืองร้อนนะคะจากเกาหลีถ้าคุณคุณพี่เอาไปทานนะคะ คนที่แบบว่าอยากจะลดน้ำหนักได้ค่ะ มีแบบว่ามันจะมีแบบว่ากล่องหนึ่งค่ะมันจะมีสามหลอดค่ะอยากจะให้คุณพี่อะค่ะได้ลองไปทานแบบว่ามันจะได้ลดน้ำหนักได้จริงแล้วก็ผิวก็จะดูสวยขึ้นยิ่งด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณตุ๊กคุณตุ๊กเข้ามาเคยสั่งซื้อกับพวกเราไปใช่ไหมคะอ๋อตัวนี้ค่ะถ้าแบบว่าคุณพี่อะค่ะเอาไปในไลฟ์สดนี้นะคะจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าเข้ามาดูในไลฟ์สดนี้นะคะหนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนนะคะคุณพี่จะได้ราคาห้าสิบลดละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหนึ่งกล่องอะค่ะปกตินะคะเราขายเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะค่ะแต่ว่าถ้าไลฟ์สดนี้นะคะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะคุณพี่แต่อยากจะแนะนำให้ซื้อสองกล่องอะค่ะเพราะว่าจะได้ราคาลดกว่าค่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะแต่ถ้าสามกล่องไปนะคะสาม หนึ่งร้อยสอง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะคุณพี่ถ้าเอาไปนะคะมันก็จะจะคุ้มกว่าเพราะว่าคุณตุ๊กเคยซื้อกับเราไปแล้วใช่ไหมแล้วก็อันนี้ค่ะถ้าคุณพี่เอาไปในไลฟ์สดนี้ค่ะ จะลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะได้ตัวนี้ไปทานนะคะหนึ่ง หนึ่งกล่องอะค่ะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทสนใจนะคะกดเบอร์โทรมาได้ในไลฟ์สดนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีทีมงานติดต่อไปหาคุณพี่นะคะและผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะทุกคนแบบว่ามันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่ามันจะไม่มีสารแบบว่าไซบูทรามีนนะคะซึ่งมันเป็นสารที่แบบว่าทำให้ร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลียแต่ว่ามันจะมีข้อดีตรงว่ามันจะมีวิตามิน บี สาม แล้วก็ บี ห้า นะคะสองร้อยมิลลิกรัมค่ะคุณพี่แล้วก็ขอบคุณแบบว่าผลิตภัณฑ์นี้ก็ขอบคุณคุณฟาราที่แบบว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะอย่างดีมากแล้วก็ลดน้ำหนักได้จริงแล้วก็มีประสิทธิภาพกว่าโฆษณาอีกด้วยเพราะว่าลูกค้าค่ะรีวิวมาแล้วก็มันใช้ดีอะไรอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยที่แบบว่ารีวิวให้แล้วก็ขอบคุณแบบว่าทุกคนที่แบบว่าเข้ามาดูด้วยแล้วก็ลูกสาวที่คุณคุณฟ้าค่ะลูกสาวเขาอะค่ะเพิ่งคลอดลูกออกมาแล้วก็ใช้เม็ดฟูตัวนี้ค่ะสี่สัปดาห์ค่ะรู้สึกดีมากผอมลงด้วยแล้วก็เจ็ดกิโลอะค่ะผอมลงไปเจ็ดกิโลเลยขอบคุณทุกคนแล้วก็ทุกคนนะคะทำให้แบบว่าผลิตภัณฑ์นี้ค่ะมันดียิ่งขึ้นเพราะว่าเราทานแล้วเราเราเห็นผลได้จริงอะค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้คะมีคนสั่งมาแล้วนะคะสองคนแล้วก็อ่าอ๋อคุณคุณฟ้าใช่ไหมคุณฟ้าเหลือสามกล่องใช่ไหมคะโอ้ถ้าคุณฟ้าเหลือสามกล่องนะคะถ้าเอาไปทานอีกค่ะมันจะทานคู่กันมันก็จะได้แบบว่าเห็นผลได้ไวขึ้นนะคะสามกล่องอะค่ะในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะคะคุณคุณฟ้าในเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะอ๋อ อ๋อคุณ คุณน้ำทิพย์น้ำทิพย์โอ้เหลือสามกล่องแล้วคะโอ้ดีมากเลยค่ะคุณพี่ถ้าเอาเม็ดฟู่ไปทานนะคะมันจะได้แบบว่าเห็นผลในชัดเจนมาก อ๋อมีบางคนแบบว่า อ๋อทานแล้วไม่ลดใช่ไหมคุณพี่คะถ้าคุณพี่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะแน่รับเห็นผลได้ไวแน่นอนนะคะเพราะว่ามันจะลดได้น้ำหนักได้จริงถ้าคุณพี่ค่ะมีวินัยในการลดน้ำหนักเพราะว่าตัวนี้ค่ะมันจะเป็นแบบว่าเสริมอาหารเสริมที่ช่วยให้เราลดน้ำหนักได้ไวขึ้นถ้าคุณพี่ทานแบบว่าตอนเช้าค่ะสองเม็ดแล้วก็เย็นสองเม็ดก่อนอาหารนะคะมันจะช่วยลดน้ำหนักได้จริงแล้วก็ถ้าคุณพี่เอาไปทานนะคะมันก็จะช่วยแบบว่าลดลดได้จริงเม็ดฟูนะคะทานหนึ่ง คนที่แบบว่าลดน้ำหนักได้แล้วค่ะให้ทานหนึ่งเม็ดก็ทานหนึ่งเม็ดต่อวันก็ได้ค่ะแต่ว่าคนที่แบบว่าลดน้ำหนักช้าหรือว่าไม่ลดเลยอะไรอย่างนี้ก็อยากจะแนะนำให้ทานสองเม็ดเช้าเย็นมันจะได้เห็นผลได้ไวกว่านะคะแล้วก็อันนี้ค่ะมันก็จะไม่เปรี้ยวมากเดี๋ยวหนูจะ ทานให้ดูนะคะแบบว่าเม็ดฟูนะคะเราสามารถใส่หนึ่งเม็ดหรือสองเม็ดก็ได้แต่ว่าหนูอะค่ะ แบบว่านั้นแล้วก็ใส่แบบว่าหนึ่งเม็ดได้เลยมันก็จะฝุดแบบนี้นะคะแล้วก็รอให้มันแล้วก็ดื่มเลยนะคะเดี๋ยวจะรอไว้ก่อนนะ นะคะแบบว่าคุณพี่ที่ใครที่เข้ามานะคะกดไลค์เออกดแล้วก็สั่งซื้อได้เลยอะค่ะในเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะคุณพี่แล้วก็ถ้าเราทานไปใช่ไหมมันก็จะผิวก็จะสวยขึ้นแล้วก็น้ำหนักก็ดูจะมันก็จะดูผอมมากด้วยค่ะคุณพี่แล้วก็ทานแล้วน้ำหนักลงแบบพอดีตัวแล้วก็หยุดทานได้มันก็จะไม่กลับมาโยโย่เหมือนเดิมด้วยนะคะ นี่ ดูนะคะมันจะเป็นสีแบบนี้นะคะทุกคน นะคะทุกคนที่สั่งซื้อเมื่อกี้นะคะหนึ่งกล่องอะค่ะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็ถ้าสองกล่องขึ้นไปนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามกล่องหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทราคานี้คุ้มมากเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับทุกคนที่แบบว่าอยากจะเข้ามาซื้อค่ะเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนเท่านั้นที่จะได้โปรตัวนี้ไปนะคะสำหรับไลฟ์สดตัวนี้แล้วก็ถ้าแบบว่าหนูเห็นแบบว่าทุกคนนะคะสั่งซื้อเข้ามาเยอะมากแล้วก็แบบอยากจะให้ทุกคนนะคะกดแบบว่าพิมพ์เบอร์เข้ามาในใต้คอมเมนต์ไลฟ์สดนี้เลยแล้วก็พิมพ์จำนวนสินค้าที่คุณลูกลูกคุณพี่ต้องการด้วยจะมีทีมงานติดต่อไปหาคุณพี่นะคะแล้วก็ขอบคุณคุณพี่มากที่แบบว่าเข้ามาดูไลฟ์สดหนูแล้วก็สั่งซื้อสินค้าหนูไปขอบคุณที่แบบว่าไว้วางใจบาบาโลของพวกเราอะค่ะขอบคุณที่แบบว่าเออให้แบบว่าคำแบบว่าติชมอะไรอย่างนี้ขอบพวกเราด้วยหวังว่าคราวหน้าค่ะถ้าแบบว่าจบไลฟ์สดนี้นะคะคุณพี่ค่ะแบบว่ามันจะราคามันก็จะเหมือนเดิมแล้วแต่ว่าคราวหน้าถ้าหนูมาไลฟ์อีกก็จะให้ราคาโปรตัวนี้อีกนะคะทุกคนแบบว่าจะมีแต่ว่า เอาราคาโปรตัวนี้ไปค่ะสามกล่อง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทอะค่ะจะได้แบบว่าคุ้มมากเลยวันหน้านะคะเดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์ใหม่นะคะเดี๋ยวหนูอะค่ะไลฟ์แบบว่าจะสิ้นสุดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้เพราะว่าไลฟ์มานานแล้วก็กลัวแบบว่าลูกค้าจะเบื่อหน้าอะไรอย่างนี้ไปเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวหนูมาไลฟ์ใหม่นะคะขอบคุณมากนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ